สวัสดีค่ะ เจนแคทนิสพีเจ คลิปนี้นะคะเจนจะมาคาดการณ์แพ็ค Player of the Week นักเตะที่โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ ที่จะมาในวันพรุ่งนี้กันนะคะ เราไปเริ่มในตำแหน่งผู้รักษาประตูกันก่อนเลยค่ะ ดาบิดเดเคอา นายทวารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โชว์เซฟไป 6 ครั้ง เกมที่แมนยูชนะลีดยูไนเต็ด 2-0 ถัดมาในตำแหน่งของกองหลัง คนแรก ทิมเบอร์ เซนเตอร์แบ็กอาแจกยิงไป 1 ประตู พ่วงด้วยตำแหน่ง Man of the Match คนที่ 2 คิมมินแจ เซนเตอร์แบ็กนาโปลีทำไป 1 แอสซิสต์เกมที่นาโปลีชนะเคโมเนเซ่ 3-0 คนที่ 3 โรนัล อาเราโค เซนเตอร์แบ็กบาร์เซโลนาโชว์ฟอร์มโดดเด่น เกมที่บาร์เซโลนาบุกไปชนะบียาเรอัล 1-0 ถัดมาในตำแหน่งของกองกลาง คนแรก โจอี้เวอร์มัน มิดฟิลด์ PSV ทำไป 2 แอสซิสต์พ่วงด้วยตำแหน่ง Man of the Match คนที่ 2 กานาบี้ ยิงไป 1 ประตู เกมที่บาเยิร์นมิวนิกชนะโบคุม 3-0 คนที่ 3 มาเตอุส อุลิเบ ยิงไป 1 ประตู เกมที่ปอโต้ชนะสปอร์ติ้งซีพี 2-1 พ่วงด้วยตำแหน่ง Man of the Match คนที่ 4 โลดี้ ยิงไป 1 ประตู เกมที่แมนซิตี้ชนะแอสตันวิลล่า 3-1 พ่วงด้วยตำแหน่ง Man of the Match คนที่ 5 เจมส์แมดดิสัน ยิงไป 1 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์เกมที่เลสเตอร์ซิตี้ชนะสเปอร์ 4-1 ถัดมาในตำแหน่งกองหน้าบ้างนะคะ คนแรก อเล็กซิส ซานเชส ยิงไป 2 ประตู พ่วงด้วยตำแหน่ง Man of the Match คนสุดท้าย เบนเยดเดอร์ ทำไป 2 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์เกมที่โมนาโกชนะปารีส 3-1 พ่วงด้วยตำแหน่ง Man of the Match สำหรับคลิปนี้เจนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ หากเพื่อนๆชื่นชอบ เจนฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแคทนิดด้วยนะคะ บ๊ายบาย